สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณสมาคมช่างตัดผมชายนะครับ ช่างช่างตัดผมชายผมขอขอบพระคุณมากที่เป็นสมาคมช่างตัดผมทั้งประเทศนะครับ ทั้งประเทศไทยขออวยพรให้สมาคมช่างตัดผมทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย และก็ Happy New Year วันสุขสันต์วันปีใหม่ มีความสุขความเจริญ ความเจ็บไม่ได้ความไข้อย่ามีหาเงินทองคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็หาได้ดังใจตัวเองคิด คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกปักอภิบาล สมาคมช่างตัดผมชายทั่วประเทศ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ทั่วกาลนานเทิน หาเงินคล่องแคล่วตัดผมดีมีลูกค้าเยอะ กราบขอบพระคุณครับ สมาคมช่างตัดผมชายครับ ผมขอบพระคุณมากนะครับ ช่างอ้อนกันงาช่างหล่ออยู่ใน YouTube อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อใน TikTok งูดินประมูลสีวันใจประมูลสี ใน story ก็อออนกันงาช่างหล่อใน Facebook ก็กันงาช่างหล่อขอบพระคุณมากขอบคุณหลาย ๆ และให้ความสุขความเจริญจงมีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั่วทั้งโลกเลยนะครับ ขอบคุณครับหวัดดีครับ สมาคมตัดผมชายประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้าย ๆ เหมือนทรง